สวัสดีครับ มาพบ
ดีพี่น้อง
พี่น้องอีกแล้วทนง channel มื้อนี้เดี๋ยวของดีมาฝากพี่น้อง
โอ้ฮ้อนพี่น้องเพีย
เพีย
เต็มถ้วยโอ้เต็ม
เหยียบเต็มถ้วยเพีย อันนี้ก้อยพี่น้องลาบเฮาฟักเอาเพราะว่าแขว เฮาบ่ดี เดี๋ยวให้ น้าแม่ให้บรรพบุรุษเนาะไปทางนั้นก็ได้ยาย เลี้ยงเกียเพิ่นคือเฮานี่ล่ะเอ้า สวัสดีพี่น้องเป็นทางการอีกทีนึงมื้อนี้พบปะพี่น้องตอนสายๆของพึ่งตะมาตา โซ่มาตามเพื่อนเนาะพี่น้องไปย้ายย่าง มีแต่ธุระมีแต่ภาระทนง channel ก็ได้ตื่นขึ้นมาเดี๋ยวก็นู่นนี่นั่นเนาะพี่น้อง
มาได้อพี่น้องเอ้ยบัดนี้
มา
ผักพี่น้องผักกระเดาพุ่นน่ะ
บ่ทันเลยหดน้ำ
ลวก
ต้นไม้อยู่มื้อนี้มาสาย
พี่น้องมาจากตลาด
ๆโอ้
กาดหน่อยบักทั่วผู้พี่น้องเฮ้ยงามคักทั่วผู้ไปหลายพุ่นน่ะ เอาจานทาน บักเขียพี่น้องบักเขียน้อย เขียน้อย นี่พี่น้องแล้วเบิ่งเราพุ่นน่ะ <laughs> กินที่นั่นน่ะพี่น้องบ่ได้กินทุกมื้อหรอก
ให้เฝ้าเอาบัดนี้แก้ว พี่น้องเอ้ย มาพี่น้องมามื้อนี้เขาเจ้าขาด้วยมือ เขาเจ้าเฮ็ดพูดเฮ็ดถุงละร้อยอ่ะ
แซ่บพี่น้อง
เออมาถุงหนึ่งพี่น้อง อาทิตย์สองอาทิตย์เขายังว่ากันทีหนึ่ง
ผักกระเดาพี่น้อง
สองคนกับยายคือเราพี่น้อง ลูกหลานกับพ่านออกมาอยู่ วันอาทิตย์มื้อนี้
แซ่บพี่น้องโดนกินเท่านึง 2-3 อาทิตย์ กินดูก็ได้ ผักกาดน้อยพี่น้อง หลายคักปลูกกินเอง
ขมจนสูนพี่น้องขมครับ
กินคำน้อยนะมันน่าอิ่มพี่น้อง
บ่จักความเว้าสิคำเว้าคำใดจังซี่ สะใจ ผักกระเดาถั่วพู บักเขือ
ผักไทยก็มีพี่น้อง
ครับพี่น้อง
เต็มสวนอยู่ กินซุมื้อ มื้อนี้บ่ได้ลงไปเก็บ หลายแนว โอ้ย มาขมโพดขมเหลือแต่ว่าของเราก็นะ ลมหนาวคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้ เพราะว่ายามมื้อเว็นก็สิฮ้อนๆ จักหน่อย
หลายมื้อเนาะพี่น้อง บ่ได้พบปะครอบยาก
แซ่บบ่ล่ะฟอง แซ่บบ่กินหยัง
แซ่บเบิดคุอย่าง
บ่มีบ่แซ่บ บ่แซ่บแต่แข้วบ่มี
เสียใจอย่างเดียว คือแข้วเฮามันไปตามวัยตามสา ก็เป็นนำคนเนาะพี่น้อง
แซ่บกระเทียม เจียข้าวใส่กระเทียม
กินให้อิ่มเนาะพี่น้อง บ่แม่นกินโชว์ เพราะว่าเฮาลีลาบ่ได้ ฟันเฮาบ่เอื้ออำนวย ว่าแต่กี้บ่ได้ว่าละ
เอามาโลนึง กินสองคนเบิด แต่ข้าวหนุ่ม
กินโชคกันแม่ง กินให้อิ่ม
ทุกมื้อกินแค่อิ่มพี่น้อง อิ่มแล้วก็เซา บ่กินซ้ำได้อีก
บ่ได้จุได้จิได้ เฮ็ดได้คู่อย่างคือแต่กี้ละ
ถ้ากินบักถั่วพูพี่น้อง แค่บ่มีแข้ว
กรอบดี พอ
ก็บ่มีแข้วหยัง หน้าหนาวมันกรอบ ผักกะหยังกะกรอบ แซ่บเลย
เฮาบ่ได้ผสมเพี้ยนะพี่น้อง อันนี้สูตรธรรมดา ธรรมดา บ่ใส่เพี้ย ผมบ่มัก ย้านอืด ย้านหยังมัน ก็เลยมาจุเอา มักขมหลายก็จุหลาย
เปรี้ยวดีกิน ฟังแบบขมขมหวาน ครับ ออกขมขมหวานหวานฟัง ฟังผักกระเดา แจ่วดีนั่นด้วย โอ้ขมคัก ขมบ่
เบิดเมืองพี่น้องเอ้ยแฮงกินแฮงคนแฮงขม แฮงแซ่บ เลียดเฮาก็ได้เลียดเป็นตอนเป็นก้อนมาเลยพี่น้อง เขาเจ้าฆ่าแล้วก็ บ่ได้ผ่านโรงเชือด พากัน กินเอง ปันพูดเอง แซ่บ เรียกกันเป็นตอนมาเลย สะใจครับ
โอ้ เผ็ดคักพี่น้อง กระเทียม กระเทียมเบิดสองเหี่ยง
เอ้า
เหี่ยข้าว
ลาพี่ลาน้องก่อน
งามคักงามเลย ขม ขมหลาย
กินกับหยังก็แซ่บพี่น้อง ผักสะเดา บ่ตะลวก <laughs>
ดิบๆ กินบ่ได้เหรอ ผักกะเดาดิบกินบ่ได้
คนก็มักดิบ
เอาดิบๆ มันน่ะ บ่ขมปานหยังบ่
เขาเจ้าบ่ลวก
เรากินได้ เออ โอ้ย บักถั่วพูมันเขียวหนำพี่น้อง
พี่และน้องครับผม
ตายแล้วพี่น้อง กินข้ามกัน
แซ่บหลายพี่น้อง ขมหลาย เอ้า
พี่น้อง
สวัสดีครับ
แซ่บแฮง
ไลค์แชร์เด้อพี่น้องเด้อ ยากช่วงนี้ เพราะว่ายากนำเอาดินเอาหินลง โอ้ย ผู้เฒ่า ผู้เฒ่ายากพี่น้อง <laughs> เอ้า